ก็ไฟต์นี้เต็มที่ครับ
นี่ครับ นี่ก้องไกลนะ
กี่วันละกี่วันละ
แชมป์อีซูแล้วก็แชมป์ไทยไฟท์แล้วนะ
ก็สามสี่อาทิตย์แล้วครับ
สามสี่อาทิตย์ได้ก็กว่าจะถึงวันก็เป็นเดือนนะ
ถ้วยพระราชทานนะ
ครับผม
เออเตรียมอะไรไปสู้กับพี่กุหลาบดำบ้างครับ
ก็เตรียมหมัดเตรียมศอกครับ
ตามสไตล์ของเรา
ครับ
เราจะเดินหรือเราจะถอยไปนี่
ก็เดินใส่เลย
เดินใส่เลยนะ
ครับผม
เออเออเออมั่นใจไหมครับเจอกับพี่เขากระดูกประสบการณ์ดีกว่า
ก็มั่นใจครับ
เขาน่ากลัวตรงไหนบ้าง
ก็หมัดเขา
ก็
หนักแรงครับ
เออถ้าเกิดใครโดนก็หล่นนะ
ก็อยู่ที่โอกาสใครพลาดก่อนก็หล่นนะครับ
เออฝากถึงแฟนคลับหน่อยครับ
ก็ฝากถึง เอฟ ซี แล้วก็พี่น้องชาวพิษณุโลกด้วยครับ ยี่สิบ นี้ช่วยเชียร์ผมนะครับ เต็มที่แน่นอนครับ
นี่เป็นก้องไกล smm muaythai นะ
โอเคอ่ะพี่เขียวเป็นไงบ้างครับกี่วันแล้วการซ้อม
ก็ตอนนี้ผมก็เก็บตัวฟิตซ้อมมาครึ่งเดือนแล้วครับ
โอ้นานนะ
ใช่
ร่างกายเป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ถึงวันก็ร้อยพอดี
ร้อยแน่นอนครับ
เขาใหญ่นะหนักใจไหมครับน้องเขาใหญ่
ก็ใหญ่ไม่กลัวครับใหญ่กว่านี้ก็เจอมาแล้ว
ไอ้
นี่กุหลาบดำนะครับ
พี่เขียวเดินหรือถอยไปนี่
ก็ต้องรอดูบนเวทีครับเพราะว่ามวยคู่นี้มองว่าเป็นมวยประเภทสายเดียวกันครับเป็นมวยประเภทบู๊ดุดันเหมือนกันครับ
เออ
ผมมองว่าคู่นี้มันแน่
มันแน่
ผมดูแล้วมันมันที่สุดในรายการอ่ะ
คิดว่าบัตรใครหนักกว่า
นี่
ก็ต้องต้องรอดูบนเวที
นี่ครับ
ต้องวัดกัน
ครับ
กุหลาบดำยืนยันมันที่สุดในรายการนะคู่
บนเวที
ใช่ครับ
เขานะครับนี่ระหว่างกุหลาบดำกับก้องไกลนะ
อ่ะฝากอะไรถึงแฟนคลับกุหลาบดำหน่อยครับ
ก็ฝากพี่น้องแฟนมวยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี กุหลาบดำทุกท่านนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ค่ายสจเปียกนะครับวันที่ยี่สิบนะครับอย่าลืมนะครับมาเชียร์กันเยอะๆครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคครับนี่ครับเป็นบรรยากาศนะฮะ
โอเคขอบคุณมากครับ บรรยากาศเชิญครับ
นี่ครับประมาณนี้นะนี่กุหลาบดำมีก้องไกลนี่ครับ
ข่าว
ครับโอ